กับมีใส่กรอกทอดกับมีพี่น้อง
ทุเรียนทุเรียน
ตำบักหุ่งกับมีทุเรียนจากทุเรียนเคยเล่ากับเมื่อวานแล้วนี่ ความตึงๆอยู่
อยาก present นี้ค่ะลูก แจ่วก็ดีเป็นตัวตัวเด้อ มาเป็นตอน
เป็นตัวเลยเหรอ
จ้า
ป้า
จ้ำไปโลด
พี่น้องพ่อตายแล้วไม่เขาเจ้าประเดี๋ยว
แคปหนังไก่เขยลาวจ้ะที่รักต้องชิมค่ะ นี่ present สุดฤทธิ์กลัวลูกชายหิว
มีคนเห็นเธอที่เยอรมันนะจ๊ะสู้กับไม้นะจ๊ะ
ปลาหมึกเขยลาวจ้ะนี่ เอาไป ให้พอบอกได้
เออ
รอดตายแล้วพี่น้อง โอ้ย เยอรมัน มีหอดสุปหน่อไม้ หอดเจียวบอง จึงเป็นจึง
ที่หนังไก่เนี่ย
ตำบงเพชรเผ็ด
เล่นด้วยอยู่เล่นด้วยอยู่
มาได้กินข้าว
มีน้ำของหัวตัวอยู่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ถึงที่เยอรมันนะคะแฟรงก์เฟิร์ตนะคะแฟรงก์เฟิร์ตเนาะนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศนะคะ ร้านอาหารคือเยอะมากๆเลย มีทั้งอาหารไทยนะคะ แล้วก็อาหารต่างชาตินะคะ ทุกคน วันนี้น้องเจนนี่หิวมากๆเลยนะคะ มาดูกันว่าจะได้อะไรไปทานนะคะ ก่อนที่เราจะ check sound ในค่ำคืนนี้เจอกันนะคะ ทุกคนเราอยู่เยอรมันนะคะ แต่ว่าเราได้กินอาหารอีสานด้วยนะคะ อันนี้เรากินปิ้งหมูปิ้งไก่แล้วก็ตำบักหุ่งสั่งเผ็ดๆค่ะ นี่นะคะกำลังตำเลยนะคะ แล้วก็มีซุปหน่อไม้ด้วย มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ว้ายเปรี้ยวปากจังเลยหมาด้วย นี่ค่ะทุกคนกับข้าวที่เราได้นะคะโห
ตอนนี้ถึงอุดรแล้วจ้า
<laughs> เยอรมันนะคะแต่ว่ากับบะลืม กับข้าวบานบานเฮานะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวนี่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้างคะแจ่วก็มีนะคะ
ก็มีแจ่วค่ะมีแต่มะฮุงมีปิ้งไก่ปิ้งหมูเจ้าปลาแดกบองซุปหน่อไม้โอ้ใส่กงใส่กรอกนะคะ หลายแห้ง ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะทุกคน
พี่น้องเอ้ยมาหอดเยอรมันแล้วครับพี่น้องมาหอดเยอรมันก็ได้กินปิ้งไก่อยู่ด้วยล่ะ ซุปหน่อไม้ก็มี ใส่กรอกทอดก็มีพี่น้อง
ทุเรียนทุเรียน
ตำบักหุ่งก็มีทุเรียนจากทุเรียนเคยเล่ากับเมื่อวานแล้วนี่ ความตึงๆอยู่
อยาก present นี้ค่ะลูก แจ่วก็ดีเป็นตัวตัวเด้อ มาเป็นตอน
เป็นตัวเลยเหรอ
จ้า
ป้า
จ้ำไปโลด
พี่น้องพ่อตายแล้วไม่เขาเจ้าประเดี๋ยว
แคปหนังไก่เขยลาวจ้ะที่รักต้องชิมค่ะ นี่ present สุดฤทธิ์กลัวลูกชายหิว
มีคนเห็นเธอที่เยอรมันนะจ๊ะสู้กับไม้นะจ๊ะ
ปลาหมึกเขยลาวจ้ะนี่ เอาไป ให้พอบอกได้
เออ